สวัสดีครับทุกท่านครับทาง JK Jackie Channel นะครับ ประเด็นที่น่าติดตามเรื่องของ FA คัพรอบที่ สี่ เชลซีตกรอบ เอเวอร์ตันตกรอบ และก็ไม่ลืมเกมที่เป็นบิ๊กแมตช์ฟุตบอลสเปนครับ ดาร์บี้แมตช์ของเมืองมาดริดครับเรอัลมาดริดเสมอกับแอตเลติโกมาดริดหนึ่งต่อหนึ่งในเกมที่ต้องบอกว่าราชันชุดขาวพับสนามบุกแต่เอาชนะไม่ได้นะครับก่อนที่จะไปเข้าคลิปนี้กับเบื้องหลังทั้ง FA คัพและฟุตบอลสเปนนะ ก็ยืนยันนะครับว่าช่อง JK Jackie Channel ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะนั้นถ้ามีเม้นเข้ามาก็ทางทีมงานเราก็จะ report นะครับแล้วบอกคุณผู้ชมให้ช่วยๆกันดูด้วยนะครับ สนับสนุนโดย เป็นเจ้าของ Suzuki Swift วันนี้กับแคมเปญ Swift You Up กับ Suzuki Worry Free โปรแกรมฟรี เจ็ด ปี หรือส่วนลดสูงสุด ห้าหมื่น บาท พร้อมผ่อนเริ่มต้นเดือนละ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท พิเศษกล้องบันทึกภาพในรถฟรีมีจำนวนจำกัด รีบมารับความคุ้มค่าแบบเต็มสปีดได้แล้ววันนี้ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือสอบถามที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ คุณผู้ชมครับไปดูเบื้องหลังคู่เอเวอร์ตันกับบอร์นมัธนะครับความพ่ายแพ้ของท็อฟฟี่สีเงิน ศูนย์ต่อสอง มันมีนัยยะ หลายๆคนอาจจะพูดถึงบอร์นมัธแต่ว่าผมว่าเกมนี้ถ้าใครได้นั่งชมก็จะเห็นว่าเอเวอร์ตันไม่ได้เล่นแย่ จนกระทั่งถึงแพ้สองลูกนะครับไปดูผังผู้เล่นกันสักนิดหนึ่ง เดวิดมอยส์กับแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับก็ตัวหลักๆนี่ก็ยังอยู่ครบก็น่าเสียดายที่โดมินิก คาเวิร์ตเลวินเนี่ยเจ็บไปอีกแล้วนะครับเจ็บไปก่อนหน้านี้แล้วล่ะครับพิกฟอร์ดมีโอไบรอันแบ็คขวานะครับทาคอฟสกี้กับแบนเวต เป็นคู่เซนเตอร์แบ็กแล้วก็จันยังครับแบ็คซ้าย มิดฟิลด์คู่กลางเป็นการนาเกกับการ์เนอร์เจมส์การ์เนอร์นั่นเองครับได้โอกาสแล้วก็มีลินสตอมทางขวาดูกูเร่เบอร์สิบนะครับและ เอ็น ดี ไอ เป็น ตัวรุกทางด้านซ้ายแล้วก็เบโต้เป็นศูนย์หน้าตัวเป้านะครับส่วนบอลหมัดของอันโดนีลาโอล่านะครับก็ระบบเดียวกันเคปาผู้รักษาประตูนะครับ back four เหมือนเดิมครับคุกซาบันยี่ เฮาเซนแล้วก็เคอร์เคสครับมิดฟิลด์คู่กลางคริสตี้กับอดัมใช่ครับคู่หลัก ตัวรุกเนี่ยปรับนะครับใช้ทาวิเนียวินเทอร์เบิร์นแล้วก็เซเมนโย ก็ไม่มีดังโก้อาวุธล่ากับทางด้านจัสตินเคเวิร์ดนะครับส่วนเจบิสันเป็นศูนย์หน้าตัวสำรองก็ได้โอกาสลงเล่นนะครับ คือก็ต้องบอกว่าเกมคู่นี้ มันเป็นเกมที่การต่อสู้กันระหว่างเอเวอร์ตันซึ่ง สู้ ในการแก้ press ของบอร์นมัธโดยเฉพาะแดนสอง ซึ่งทำได้ได้ดีนะผมว่าทำได้แล้วก็เราได้เห็นมิติในการเล่นของเดวิดมอยส์เนี่ย มันบอลมันเร็วขึ้นนะครับการเคลื่อนที่ของบอล speed บอลเร็วขึ้นแล้วก็หนี press ได้ แต่สิ่งที่ทีมของเดวิดมอยส์ทำต่อไม่ได้ก็คือพอมันไปถึงแดนสามมันไปเสียบอล บอลมันไปตายมันไปได้จังหวะที่ โอกาสลุ้นประตู มีไม่ชัด เพราะนั้นมันก็เลยทำให้เกมมันไม่ไม่ต่อเนื่อง นะครับไม่ต่อเนื่องในแง่ การจบสกอร์ นะครับก็ถือว่าอ่ะคุณสู้กับบอร์นมัธได้ดีบอร์นมัธของอิราโอล่า ก็ยังเล่นแท็กติก press ได้ได้ ตามมาตรฐานพวกเขาเพียงแต่ว่าเอเวอร์ตันเขาก็สู้ได้นะครับแต่ว่าสิ่งที่บอร์นมัธมีเนี่ยคือข้างหน้ามันมีความเร็วแม้ว่า ทาเวเนียนี่ก็ตอนนี้ไม่ใช่ตัวจริงแต่ได้โอกาสลงเล่นหรือว่าวินเทอร์เบิร์นนะครับรวมทั้งเจฟบิสันซึ่งเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าเพราะนั้นเนี่ยก็เป็นสิ่งที่อิราโอล่าก็พยายามจะ จะใช้ความเร็วของกองหน้า ซึ่งก็ได้ผลแหละเพราะว่าจังหวะที่เจมส์ตาคอฟสกี้ไปเสียบเสียจุดโทษเนี่ย มันก็มีผลนะเซเมนโยยิงเข้าไปหนึ่งศูนย์มันก็ทำให้เอเวอร์ตันก็ เออดูจะเล่นยากขึ้น เริ่มเริ่มที่จะมีความกดดันในการเล่นนะครับแล้วก็อีกลูกหนึ่งเจฟบิสันนะครับได้โอกาสบอลมันฉลับยิงก็โจมตีแล้วกองหลังมันสกัดกันไม่ดีนะครับ สองศูนย์ เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเป็นความแตกต่างของบอร์นมัธ กับ เอเวอร์ตันในเกมนี้เนี่ยก็คือ จังหวะจบสกอร์ทีเด็ดทีขาดบอร์นมัธมีมากกว่าอันนี้ก็ต้องยอมรับแต่ว่าการ game plan อะไรต่างๆเดวิดมอยส์เขาทำได้ดีผมยังนึกเลยว่าแล้วนี่เล่นกับลิเวอร์พูลเนี่ย ดูเอเวอร์ตันเล่นมาตั้งแต่เดวิดมอยส์คุมวันที่สิบเอ็ดมกราคมนะแพ้วิลล่า ศูนย์หนึ่ง เนี่ยแต่เล่นดีกว่าโอกาสยิงมากกว่าแต่มันไม่คมแต่สามนัดหลังนั้นชนะรวดเก้าคะแนนแล้วก็มาหลุดใน เอฟ เอ คัพเนี่ยแหละแต่เป็นการหลุดที่ไม่ได้เล่นแย่ขนาดนั้นนะเพราะนั้นเนี่ย ก็ฝากเตือนแฟนหงส์ว่าอย่าประมาทไม่ได้นะ นี่เป็นการสั่งลากูดิสันพาร์คด้วย ของเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์ ครั้งสุดท้ายนะครับที่กูดิสันพาร์คสั่งลา อืมนะเพราะนั้นก็ ไม่รู้ว่าจะออกมาอย่างไรหน้าไหนนะครับ ส่วนคู่อื่นเนี่ยน่าสนใจนะเชลซีตกรอบ ที่สี่ เอฟ เอ ครับคุณผู้ชมต้องเช็คผลกันสักนิดหนึ่งครับ ในช่วงวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับก็มีลีดส์แพ้มิลวอล ศูนย์สอง ครับเลตันโอเลียน ทีมบ้านเกิดเบคแฮมครับนำแมนซิตี้ก่อนแต่ก็สุดท้ายก็แพ้ สองหนึ่ง แมนซิตี้เนี่ยส่งนิโก้กอนซาเลสลงเล่นเลยแทนลงเล่นในตำแหน่งของเบอร์หกโรดิโก้เลยหรือโรดี้เล่นไปยี่สิบสองนาทีครับเจ็บ ก็ต้องรอดูว่าจะเป็นอย่างไรเจ็บหลังนะครับ ส่วนคนที่แพ้อิปสวิชทาวน์ หนึ่งสี่ เอเวอร์ตันเนี่ยนะครับแพ้บอร์นมัธ ศูนย์สอง แล้วเปซันนอร์ทเอ็นชนะจุดโทษวีคอม สี่สอง ซัมตันทีมจากพรีเมียร์ลีกตกรอบครับแพ้เบอร์ลี่ ศูนย์หนึ่ง สโต๊ก เสมอกับคาร์ดิฟซิตี้ในหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีแต่ว่าคาร์ดิฟชนะจุดโทษ สี่สอง วีแกนอดีตแชมป์ เอฟ เอ คัพหนึ่งสมัยแพ้ฟูแล่ม หนึ่งสอง ครับเบอร์มิงแฮมซิตี้แพ้นิวคาสเซิล สองสาม นะครับและแน่นอนครับทีเด็ดของมิโตมะยิงประตูชัยให้ไบรตัน เอาชนะเชลซีไปสองประตูต่อหนึ่ง นะก็เลยทำให้เชลซีนั้น ก็โดนวิพากษ์วิจารณ์อีกแล้วนะครับว่าเอ๊ยยังไงนะครับเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงทำไม่ได้ ก็การจับสลากของฟุตบอล เอฟ เอ คัพ จะ จับสลากใน ช่วง เช้ามืดวันอังคารก็คือเป็นเป็นคืนวันจันทร์นั่นแหละช่วงประมาณสักตีหนึ่งกว่าๆเพราะมันยังมีคู่หนึ่งที่แข่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็รอลุ้นนะว่าจะเป็นอย่างไรเพราะตอนนี้ทีมใหญ่ๆก็ยังอยู่ในในเส้นทางนะครับ มาต่อกันที่เบื้องหลัง ดาร์บี้แมตช์ของเมืองมาดริดนะครับ เรอัลมาดริดเจ้าบ้านเล่นในซานติอาโกเบร์นาบิวกับแอตเลติโกมาดริดผมนั่งดูคู่นี้จริงๆก็อยากดูคู่ไบรตันนะแต่มันต้องเลือกดูอะ จะดูสองจอแล้วเดี๋ยวมันจะพะวงก็คู่นี้ เอาเต็มที่ไปเลยโฟกัสเพราะว่ามันก็เป็น หนึ่งเดี๋ยวเรอัลมาดริดก็จะเจอกับแมนซิตี้ในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเพลย์ออฟ เกมแรกนะครับ แล้วก็การลุ้นแชมป์ลาลิก้าปีนี้มันมากคุณผู้ชมก่อนแข่งเนี่ยเรอัลมาดริดสี่สิบเก้า นะครับ แอตมาดริดสี่สิบแปด บาร์เซโลนาเนี่ย สี่สิบห้านะครับ บิลเบานี่ขยับมาสี่สิบสี่แล้วแต่ว่าคนก็จะโฟกัสอยู่สามทีมเนี้ยนี่มันเป็นดาร์บี้แมตช์ที่ ก็เข้มข้นแน่นอนคาร์โล อันเชลอตติ มิดฟิลด์ในตำนาน ของทีมชาติอิตาลีกับดิเอโก้ ซิเมโอเน่มิดฟิลด์ในตำนานของทีมชาติอาร์เจนตินาซึ่งสองทีมเนี้ยแท็กติกก็ต่างกันอยู่แล้ว game plan ก็ต่างกันนะครับก็อยากจะดูให้มันจะสู้กันยังไง ทีเด็ดจะยังไงเพราะดูแล้วแนวรุกของ <coughs> ขอไปครับเรอัลมาดริดจัดจ้านกว่าแล้วพร้อมและทั้งวินิซิอุส จูเนียร์เอ็มบัปเป้อะไรพวกนี้โรดิโก้พร้อมแต่ว่าแอตมาดริดเป็นทีมที่เหนียวที่สุดในลาลิก้าเพิ่งจะเสียไปแค่สิบสี่ลูกเสียประตูน้อยกว่าจำนวนนัดที่ลงสนาม นะก็ถือว่าเป็นสไตล์ของซิเมโอเน่มาดูผังผู้เล่นกันสักนิดหนึ่งครับ ก็ต้องเห็นใจคาร์โล อันเชลอตตินะเพราะว่าแนวรับสี่คนเนี่ยก็ไม่ใช่ชุด หลักอยู่แล้ว ก็ต้องใช้ตามสภาพก็ต้องถอยเอาชองเมนี่มายืนกับลาอูลอาเซนโซเซนเตอร์แบ็กวัยยี่สิบเอ็ดปีนะฮะฟานกาเซียแบ็กซ้ายแล้วก็ลูคัสบาสเกตวันนี้เป็นกัปตันนะครับ เอ่อเป็นแบ็กขวาจำเป็นคุกตัวผู้รักษาประตูทั้งมิลิตาวเจ็บไปอยู่แล้วนะครับรวมทั้งลูดิเกอร์เจ็บ พวกฟูลแบ็กอย่างเดวิดอาราบ้านั้นก็เจ็บ ทางด้านคาบาคาวนี่เจ็บไปนานแล้วทราบดีอยู่แล้วนี่คู่กลางเนี่ย ก็เป็นบาเวเด้จริงๆเขาเล่น สี่ สาม สาม นะบาเวเด้เซบายอสแล้วก็จูบเลงแฮมแต่ว่าลักษณะคือจูบเลงแฮมก็จะเข้ามาเป็นเบอร์สิบโรดิโก้วินิสจูเนียร์แล้วก็เอ็มบัปเป้ คราวนี้ ทางด้านแอตมาดริดของซิเมโอเน่ครับรูปแบบ สี่ สี่ สอง เลยยานโอบักนะครับแม้วันนี้ผู้รักษาประตูสองฝั่งนี่เหนียวทั้งคู่ มาร์กอส จอเรนเต้แบ็คขวาครับคู่เซนเตอร์แบ็คเนี่ย โรบินเลอนอมังเนี่ยโดนแบนนะก็เลยใช้ฮิมิเนสคู่กับลองเล่แล้วก็การันแบ็คซ้ายมิดฟิลด์ลูกชายเขาครับยูเลียโนซิเมโอเน่เดอปอลบาริออส มิดฟิลด์ห้องเครื่องวัยยี่สิบเอ็ดปีซึ่งแหมโดดเด่นมากๆในฤดูกาลนี้อดีตเด็กสร้างเรอัลมาดริดด้วย แล้วก็นักเตะบราซิลนะครับซามูเอลลิโนส่วนหน้าคู่ใช้กริสมันกับอัลบาเลสนั่นเองนะครับ แม่คู่นี้ game plan ก็ต้องบอกว่า บอลสองแท็กติกชัดเจน เรอัลมาดริดเล่นในบ้านครับ ทีมของอันเชล็อตติเดิน ขยับเข้าหา ส่วน ซิเมเน่ของแอตมาดริดก็มี press บ้างนิดหน่อย ใช้คำว่านิดหน่อย แต่ส่วนใหญ่จะรับในแดนตั้งแต่ครึ่งสนามลงมา แล้วหลาย ช่วงเวลาเนี่ยรับลึกเลย เพื่อปิดพื้นที่ไม่ให้ความเร็วของวินิซิอุส จูเนียร์แล้วก็เอ็มบัปเป้เนี่ยเล่นง่ายๆ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่า สิบห้า นาทีแรกเนี่ย ทั้งเอ็มบัปเป้วินิซิอุส จูเนียร์แล้วก็โรดิโก้เนี่ยแทบไม่มีบทบาทในการเล่นเกมรุกสักเท่าไหร่ บอลเนี่ยมันจะอยู่กับตรงกลาง แล้วก็ด้านข้างก็คือ ลูคัส บาสเกตแล้วก็กับแบ็กซ้ายฟรานกาเซีย ซึ่งโรดิโก้ก็ พยายามใช้ความสามารถเฉพาะตัวเช่นเดียวกับวินิซิอุส จูเนียร์แต่ว่ามันก็เจาะไม่ได้ มันเหนียวมากนะครับแอตมาดริดเหนียวมาก แล้วก็มีจังหวะโต้บ้างไม่ไม่ไม่น่ากลัวอะไร เพราะบอลมันก็จะอยู่ลักษณะแบบเนี้ย ก็ทำให้ อันเชล็อตติระหว่างเกมเขาปรับเลยนะเขา เอาดึงวินิซิอุส จูเนียร์ลงมา เอ็มบัปเป้สลับลงมารับบอลแล้วก็โรดิโก้เข้าไปข้างใน แล้วใช้แบ็คเนี่ยกดเลยขึ้นเลย ก็บาสลูคัสบาสเกตเนี่ยเหมือนเป็นปีกเลย ก็บีบไม่ให้แอตมาดริด รับอย่างเดียวอ่ะรับอยากรับรับไปแล้วบีบเลยนะครับ ไม่ให้สวนเลยแล้วสวนยากเพราะลุม press กัน แก้ไม่ค่อยได้เลยแอตมาดริดก็ถือว่าหนักเหมือนกันนะ มีบ้างเป็นบางจังหวะ แล้วเล่นไปเล่นไปเอ้าเกิดความผิดพลาดขึ้นผู้ตัดสินผมว่าผู้ตัดสิน ตัดสินให้เป็นจุดโทษนะครับอาจจะได้ยินสัญญาณจาก วี อาร์ ให้ไปดูมอนิเตอร์เป็นจังหวะที่บอลเนี่ยจากแบ็กซ้ายการันเนี่ยเปิด จังหวะแอตมาดริดบุกนะนาทีที่สามสิบสอง เปิดเข้าไปข้างในแล้วลีโน่มิดฟิลด์บราซิลเนี่ย เขาก็เข้าไปสะกิดบอลแบบ โดนไม่เต็มเท้าแล้วบอลก็ผ่านผ่านไปเลยนะกรอบเขตโทษแต่ว่า ดันตัวเขาเนี่ยเสียหลัก ชัวมินี่เนี่ยไปเอาเท้ากันไว้ไง ผู้ตัดสินเขาก็มีเหตุให้แต่ผมก็ไม่น่าให้นะ อันเชล็อตติยังเอามือลูบหน้าแบบปิดหน้าเลยว่าเฮ้ยอะไรวะ เสียจุดโทษเฉยเลยคือเกมไม่ได้ไม่ได้มีแววว่าจะต้องเสียอะไรเลยอ่ะโดนแบบโอ้ช็อก หนึ่งศูนย์ เลยครับผู้เล่นอัลบาเรสยิงเหนือชั้นเลยครับชิปข้ามขาของกุกตัวที่พุ่งไปก่อนก็นำ หนึ่งศูนย์ นี่ครึ่งหลังเนี่ย ต้องบอกว่าเรอัลมาดริดเปิดฉากมาเนี่ยมันได้ประตูเร็วมีการปรับนะผมดูการเล่นละวินิซิอุส จูเนียร์กับโรดิโก้ขออภัยครับโรดิโก้เนี่ย ก็จะเป็นผู้เล่นที่จะ ขยับก็มาเล่น half space แทนแล้วบาสเกตกับฟานกาเซียเนี่ยเป็นปีกแทนนะ จูดเบลลิงแฮมเติมมากขึ้น กว่าเดิมนะครับดันขึ้นไป เพียงห้านาทีเองโอ้โหกระหน่ำเปิดฉากมานี่เหมือนมวยออกจาก ระฆังเก้งออกจากมุมมาได้วิ่งสไลด์ต่อยเลยอ่ะโอ้โหอันนี้เป็นดีก็ โดน ปั่นป่วนไปหมด แล้วก็เป็นโรดิโก้เนี่ยเล่น half left พาบอลทะลุ ริมเส้นแล้วตวัดเข้ามาโจจูดเบลลิงแฮมรอแปรเลยครับปึ้งติดกองหลังกระดอนมาเอ็มบัปเป้ซ้ำเข้าไปอีกเรียบร้อยหนึ่งเท่านาทีที่ห้าสิบ หลังจากนั้นนี่บอกเลยครับมาเป็นชุดบุกแหลกแล้วทำได้ดี กำหนดการเล่นให้แอตมาดริดรับ สวนไม่ได้เลยนะครับ แอตมาดริดจริงๆครึ่งแรกหลังจากที่นำจากจุดโทษเนี่ยเขามีสวนได้สองครั้งหลักๆเขาน่าจะได้นะหลุดเดี่ยวแต่ว่า ยิงไม่ได้เพราะแนวรับของเรอัลมาดริด ตัวตัวพวกอาเซนซิโอกับโชมินี่เนี่ยถือว่าใช้ได้นะผมว่าเอาอยู่นะอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ว่าหลังจากที่ เรอัลมาดริดตีเสมอหนึ่งเท่าเนี่ยโอ้พวกเขายาวเลยคราวนี้ คุมเกมไว้ได้หมดโชมินี่กับ อาเซนซิโอลาอูลอาเซนซิโอซึ่งวัยยี่สิบเอ็ดปีนะ กดมาในแดนของทางด้านแอตมาดริดเลยอยู่ห่างจากกรอบเขตโทษเนี่ยสิบห้าหลาเองคือเรียกว่าครึ่งของครึ่งสนามเนี่ยเป็นของเรอัลมาดริดก็กระหน่ำเข้าไปคอสทีซ้ายทีขวาทีมงบอลสองกระดอนกลับมาเก็บเล่นต่อ โอ้โหเหนื่อยเลยต้องทำให้ซิเมโอเน่ต้องเปลี่ยนเลยนะเปลี่ยนสามคนเอาโกเก้กัปตันทีมลงมาคุมเกมมาเล่นกับบาริออสเลยนะครับมันเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้เรอัลมาดริด ไม่ได้ว่าจะเล่นง่ายขึ้นแต่จริงๆก็ยังเป็นเกมของเรอัลมาดริด แอตมาดริดก็อาจจะได้สวนบ้างเป็นบางจังหวะระยะแต่วันนี้ต้องชม back four ของเรอัลมาดริดเขาถอยเร็วมาก แล้ว ทำให้การสวนเนี่ยมันพื้นที่มันไม่มี แล้วก็บีบให้เล่นยากนะครับแล้วมาร์คคิด โชมินี่เนี่ยมาร์คอูเลนอัลบาเรสอยู่เลย นะครับแม้ว่าช่วงท้าย สิบสอง สิบสาม นาทีสุดท้ายเนี่ย เอ่อเอ่อแอตมาดริดจะเปลี่ยนเอาอเล็กซานเดอร์ซอลอตศูนย์หน้าทีมชาตินอร์เวย์เพื่อนร่วมทีมชาติของ ฮาลันเนี่ยลงมาเพราะสูงนะเล่นลูกกาอากาศแต่ก็ไม่ได้ cross อะไรจริงๆเรอัลมาดริดมียิงชนเสาอ่ามงชนเสาของจูดเบลลิงแฮมด้วยนะวินิซิอุสจูเนียร์ คือวินิซิอุสจูเนียร์เอ็มบัปเป้เนี่ยมีบทบาทในครึ่งหลังเยอะมากเยอะกว่าครึ่งแรกเลย นะครับก็ทำให้เกมรุกของเรอัลมาดริดเนี่ยมัน กำหนดการเล่นไว้ได้ทั้งหมดยิงไปยี่สิบสามครั้ง มากกว่าแอตมาดริดแอตมาดริดยิงไปสิบครั้งเองสองเท่าอ่ะ ยิง ยังไงยิงไม่ได้ลุ้นอะไรเท่าไหร่ ก็แฟนๆราชาชุดขาวอาจจะรู้สึกว่าน่าเสียดายนะครับที่พวกเขาเอาชนะไม่ได้ในเกมแบบนี้นะครับก็ นี่แหละมันเป็นดาร์บี้แมตช์แล้วการลุ้นแชมป์กับสองทีมใหญ่มันก็เลยทำให้หัวตารางเนี่ยคะแนนมันไล่กัน นะครับเรอัลมาดริดมีห้าสิบแต้มนะครับ เอ่อแอตเลติโกมาดริดสี่สิบเก้าอ่าหนึ่งคะแนนบาร์เซโลนาเนี่ยแข่งคืนคืนวันอาทิตย์เช้ามืดวันจันทร์เจอกับเซบีย่าไปเยือนถ้าชนะเป็นสี่แปดนี่ก็มันเลยนะ แอตเลติกบิลเบามาแล้วครับสี่สิบสี่และ บี แอล แอล สี่สิบครับนี่เป็นสถานการณ์ของ ฟุตบอลลาลิก้าของสเปนซึ่งผมนั่งดูคู่นี้นะครับ คือถ้าเป็นเกมพวกเรอัลมาดริดแอตมาดริดบาร์เซโลนาเรอัลมาดริดเนี่ยมันน่าดู ในแง่ที่หนึ่งผู้เล่นความสามารถเฉพาะตัวสูง ระบบทีมดี game plan ของโค้ชเนี่ย มันโอ้คุณได้ดูฮันซี่ฟลิกทำทำบอล ซีเมโอเน่เรารู้จักกันอยู่แล้ว <laughs> ทำมานานกว่าคนอื่น อันเชลติเขาก็เป็นเซียนของเขาเรื่องเกมนะครับ มันก็ดูแล้วมันสนุกก็เพลิดเพลินนะฮะ แต่ว่าคืนนี้ฟุตบอล เอฟ เอ คัพ <laughs> เด็กหงส์ก็ ลองดูนะ ไปเยือนพลีมัธอ่ะ เอ่ออาร์เนสล็อตจะให้ใครเล่นบ้าง แล้วต้อง save ตัวเองไว้เจอเอเวอร์ตันด้วยนะครับ ในวันพุธที่ สิบสอง เป็นแมตช์ตกค้าง ซึ่งจะทำให้เท่ากับทุกทีมนะครับ อ่า ก็รอดูกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้ ว่ากันถึงเบื้องหลังฟุตบอล เอฟ เอ คัพ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ